ใครกันอะ มันมันมีแต่ หัวหัว
จอมโจรคิดลงมืออีกแล้ว Asset Tracking หนึ่งจอมโจรคิด
ตอนการกลับมาของจอมโจรคิด
นี่อาโอโกะเห็นข่าวนี้หรือยัง เห็นแล้วละจ้า จอมโจรคิดใช่ไหมะ ใช่ใช่คิดใช่ไหมว่าเขาเท่สุดๆเลย
แต่ฉันเท่กว่าไม่ใช่เหรอ
หืม
อรุณสวัสดิ์อาโอโก
ไคโตะเอออรุณสวัสดิ์ เอ๊ะ ไคโตะอะไรอ่ะ
วันนี้ใส่สีอะไร
เอ๊ะ
เหรอ ปั๊บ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 
เอ๊ะเอ๊ะ
สีขาวงั้นเหรอ
เอ๊ะ
<laughs> สีขาวก็ดีนะ ดูไร้เดียงสาดีนะ
ไคโตะนายนี่มัน
อ๋ออ๋ออ๋อ อย่าเรียกฉันอ้วนๆแบบนั้นสิ ถ้าคนอื่นคิดว่าเราแต่งงานกัน ฉันก็ลำบากแย่สิ
แต่งงานเหรอ ฝ่ายฉันต่างหากที่จะลำบากนะ
โอ้โอ้โอ้
นายนั่นแหละ อย่าเรียกชื่อเอาโกะอ้วนๆจะได้ไหมยะ
คือว่า
ถ้าคนอื่นคิดว่าเป็นแฟนนายก็แย่สิยะ
คาบเรียนเริ่มแล้วนะคะ
ไม่มีทางหรอกนะ
คุโรโบะไคโตะ ทำโจทย์ข้อนี้หน่อยสิ
สบายมากครับ สอง x y ยกกำลังสอง
ถูกต้อง
ไม่เป็นไรเลย แค่กางเกงในตัวเดียวเองอะ
เฮ้ยนายว่าไม่เป็นไรเลยยะ
แล้วข้อนี้ล่ะ นากาโมริอาโอโกะ
รูทสามส่วนสอง x ค่ะ
ถูกต้อง
อยู่อยู่ตรงนั้นแหละ เอาโกะ ให้บอกหยุดหน่อยสิ อะ
เออ หยุด
อืม อะ
อาโอโกะใส่กกนสีขาว ไคโตะนายเลิกแกล้งฉันจะได้ไหมยะ
ความผิดของเธอต่างหากที่โดนฉันหลอกนะ มายากลของฉันน่ะสุดยอดที่สุดในโลกอยู่แล้ว คนที่ชนะฉันได้น่ะ มันไม่มีหรอกเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยน้อยถึงจะเป็นไคโตะก็เถอะแต่นายก็เอาชนะจอมโจรคิดไม่ได้หรอก
จอมโจรคิดงั้นเหรอ
เป็นโจรที่ใช้มายากลไงล่ะนายไม่รู้จักเหรอ
จะจอมโจรคิดหรือใครฉันไม่สนหรอก แต่หมอนั่นไม่มีทางสู้ฉันได้อ้า
เหนื่อยเสร็จฉันละทีนี้
เออมันไม่ใช่ ผมไม่ใช่ไคโตะหรอกนะเออ
จะไม่ใช่ได้ยังไง
เออ
แค่ใส่แว่นปลอมตัวเองเนี่ยนะ
เออ อ้าว
แค่ทริคกระจอกกระจอกแบบนี้แล้วก็นายไม่มีทางชนะจอมโจรคิดได้แล้วจะบอกให้นะ
ขอโทษด้วยนะ
ฮะ
ที่ฉันใช้ทริคกระจอกกระจอก
เอ๊ะทำได้ยังไงกันน่ะ
ก็เมื่อกี้ไคโตะทำน่ะ
เอ๊ะ ยามาดะคุงเองเหรอ
น่าสนใจดีนี่ งั้นคงต้องดวลกันหน่อยแล้วกับจอมโจรคิดอะไรนั่นนะ
ฮะ
อาจารย์มิซุโนะใส่กคนสีส้ม
นี่ไคโตะคุงพอสักทีเถอะนะ
อืม
เออเอ๊ะ
คุณครูครับ คุโรบะไคโตะมีภารกิจสำคัญต้องไปจัดการ ขอลากลับก่อนนะครับ
เออโอ้ยไปดีมาดีนะจ๊ะ
จอมโจรคิด มันก็แค่โจรกระจอกกระจอก เดี๋ยวฉันจะจับมันมาให้ดูเอง
ไคโตะ
ไปไหนแล้วล่ะ
เอ้า
เย่
ทำเป็นอวดดีไปเถอะ นายไม่มีวันชนะหรอก เพราะแม้แต่พ่อฉันยังจับไม่ได้เลยนะยะ
อีกเดี๋ยวก็ได้เวลาในศาลเตือนแล้ว ทุกคนปิดล้อมไว้ให้แน่นหนานะครับ เหลืออีกแปดวินาทีเจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
ศูนย์
อ๋อเฮ้ย
เอาเฮ้ยเอาไฟดับ
เอาไฟสำรองเปิดไฟสำรองแซ่ เออเอาแกทำอะไรของแกน่ะ จอมโจรคิด นั่นแหละมันมันกลับมาแล้วล่ะตามไปเลย
เฮ้ย
มันอยู่ข้างล่าง <laughs> เจ้าโง่เอ้ยข้างล่างน่ะมีตำรวจเป็นขโยงเลย
สารวัตรนากาโมริครับนี่เป็นหุ่นนี่ครับ
ว่าไงนะโอ้ยงั้นหมอนั่นมันหายไปไหน มันอาจจะยังอยู่ในห้องนี้ก็ได้ค้นหายทั่วทุกซอกทุกมุม
ทิ้งหุ่นลงไปแล้วปีนขึ้นมาแทนเหรอ
เอ๊ะ
ลูกไม้ตื้นๆแบบนั้นเราก็เสียชื่อจอมโจรคิดแย่เลยนะ
แกแกเป็นใคร
รอมานานแล้วนะ จอมโจรคิดจาง
สารวัตรนากาโมริครับมันไม่อยู่ในห้องนี้ครับตอนนี้เราน่าจะขยายขอบเขตค้นหานะครับ
เดี๋ยวก่อนนะ มันน่าจะหนีออกไปข้างนอกแต่ว่า ถ้างั้นมันก็เหลือทางเดียวเท่านั้น
ถ้างั้น มองมายากลนี้ ออกไหมล่ะ
โอ้ ใจเย็นไว้
ฟังนะไคโตะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ผมเข้าใจแล้วล่ะครับคุณพ่อ สิ่งสำคัญในการเป็นนักมายากล สิ่งนั้นคือ poker face ไงล่ะ
เป็นไงไม่เห็นตัวฉันแล้วสินะ
<laughs>
เออ
แค่มายากลหลอกเด็ก น่าขำชะมัดเลย
อะไรนะ
ดูออกแล้ว
เตรียมใจเถอะ เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ
เอากระจกมาคลุมตัวเองไว้ทำให้กลมกลืนกับสิ่งแวดล้อม ทำให้ดูเหมือนกับว่าร่างกายล่องหนหายไปได้
เออ
มายากลหลอกเด็กชัดๆ
เอ๊ะ เธอน่ะหรือว่าจะ ท่านโทอิจิยังมีชีวิตอยู่สินะ
เอ๊ะ
ดีใจจริงๆที่ได้พบท่านอีกครั้งหนึ่ง
ทำไมถึงพูดชื่อพ่อล่ะ เอ๊ะ ตาแก่คนนี้เหมือนเคยเห็นมาก่อน
ผมเองครับ ผู้ช่วยคนเก่าของคุณชื่อจีอีไงครับ <laughs> แค่แปดปีคุณก็ลืมเรื่องของผมไปแล้วเหรอครับเนี่ย
คุณปู่เหรอ
การแสดงหลบหนีครั้งใหญ่ของคุโรบะโทอิจิ
ท่านโทอิจิ ท่านเสียชีวิตไปในการแสดงเมื่อแปดปีก่อนนั้นแต่ผมก็ยังไม่ทิ้งความหวัง ถ้าเปลี่ยนผมไปเป็นจอมโจรคิดแทนท่านโทอิจิก็น่าจะล่อพวกมันออกมาได้ ล่อคนร้ายที่ฆ่าท่านโทอิจินะครับ
ว่าไงนะ พ่อถูกฆ่างั้นเหรอ ใครกัน ใครเป็นคนฆ่าพ่อน่ะ
เอ๊ะ เธอนี่หรือว่าจะเป็น คุณหนูไคโตะงั้นเหรอเนี่ย
ขอถามอย่างหนึ่งนะ ช่วยตอบความจริงนะครับ คุณปู่ พ่อเน่ะ เป็นโจรงั้นเหรอครับ
เออเออ
เป็นจอมโจรคิด จริงๆเหรอ
หมอนั่นอยู่บนดาดฟ้าเรียกเฮลิคอปเตอร์มาเร็ว
ตอบมาสิครับคุณปู่ ตอบมาสิ
เออ ครับ ท่านโทอิจิ ผมจิอิโคโนสึเกะได้ทำความผิดมหันต์ ผมได้บอกเรื่องที่ไม่สมควรบอกกับคุณหนูแล้ว
เจอตัวแล้วเจ้าจอมโจรคิด ฮะ
ผมจะล่อพวกนั้นเองคุณปู่รีบหนีไปซะ
แต่แต่ว่าคุณหนูครับ
ผมไม่ใช่คุณหนูแล้วนะ แต่เป็นจอมโจรคิดต่างหาก
คุณหนูครับ
หนีไปซะคุณปู่
ตามไปอย่าให้หนีไปได้ เฮ้ย ฮะ อะไรนะ เออ หายไปแล้วเหรอ
ว้าย ช่างเป็นค่ำคืนที่เร้าใจจริงๆ จอมโจรคิดเหรอ ก็ไม่ได้เลวเหมือนกันนะ เออ อะไรนะ